ชุมชนคุณธรรมวัดเลขธรรมกิจ ตำบลบางอ้อ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เป็นชุมชนคุณธรรมระดับต้นแบบของจังหวัดนครนายก ที่ขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมคุณธรรม ภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ระยะที่ สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ชุมชนคุณธรรมวัดเลขธรรมกิจ ประกอบไปด้วยชุมชนโดยรอบพื้นที่วัดเลขธรรมกิจ ได้แก่ หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สี่ และหมู่ที่สิบสี่ ของตำบลบางอ้อ มีพระครูพิลาสธรรมโสพล เจ้าอาวาสวัดเลขธรรมกิจ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในชุมชน โดยมีผู้นำชุมชน พร้อมด้วยชาวบ้านในพื้นที่เป็นกลไกและกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ความโดดเด่นของชุมชนคุณธรรมวัดเลขธรรมกิจ ในการเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นของจังหวัดนครนายกได้แก่ การรวมพลัง บวร บ้าน วัด โรงเรียน และหน่วยงานราชการ เป็นพลังในการแก้ปัญหาและการสร้างความดีงามให้เกิดขึ้นในชุมชนอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่อง อาทิ มีการจัดกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรมประเพณีในชุมชนอย่างต่อเนื่อง เช่น การปฏิบัติธรรม กิจกรรมทำบุญ และเวียนเทียนในวันสำคัญทางศาสนา เช่น วันวิสาขบูชา วันเข้าพรรษา กิจกรรมประเพณีวันสงกรานต์ กิจกรรมประเพณีวันลอยกระทง โดยใช้พื้นที่วัดเลขธรรมกิจเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรม มีการขับเคลื่อนชุมชนด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจนประสบความสำเร็จ เช่น กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านบางควายลุย มีการนำผลิตภัณฑ์ในชุมชนได้แก่เห็ดมาเพิ่มมูลค่า โดยการทำเห็ดแปรรูปเป็นข้าวเกรียบเห็ด น้ำพริกเห็ด เห็ดปรุงรส มีการนำเอาภูมิปัญญาและวัสดุในท้องถิ่น มาสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน ได้แก่ ต้นมะดัน นำมาแปรรูป นำสีจากต้นมะดันมาย้อมเป็นผ้ามัดย้อมลายอัตลักษณ์ สร้างสรรค์ประยุกต์เป็นเสื้อผ้าและเครื่องประดับ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน มีการใช้ทุนทางวัฒนธรรม มาพัฒนาและสร้างสรรค์เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ได้แก่ ซุ้มประตูโบสถ์เก่า ซึ่งได้ถูกกล่าวขานว่าเป็น ประตูแห่งกาลเวลา โดยมีความเชื่อว่าหากใครได้ลอดซุ้มประตู ประตูแห่งกาลเวลา จะขอพรสมปรารถนา ทั้งโชคลาภ การงานและสุขภาพ เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวในมิติศาสนาและวัฒนธรรมของจังหวัดนครนายก ที่นักท่องเที่ยวต่างจังหวัดให้ความสนใจ มาถ่ายรูปเช็คอิน สร้างรายได้และชื่อเสียงให้แก่จังหวัดนครนายก ชุมชนวัดเลขธรรมกิจ เป็นชุมชนที่มีการพัฒนา มีการส่งเสริมกิจกรรมด้านคุณธรรมมาอย่างต่อเนื่องจนประสบความสำเร็จ ส่งผลให้คนในชุมชนมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปในทางที่ดี ชุมชนมีสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีการรวบรวมจัดทำองค์ความรู้จากผลสำเร็จการดำเนินงาน เพื่อเผยแพร่ถ่ายทอดความรู้ หรือเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่ชุมชนอื่น โดยผู้สนใจสามารถเข้ามาท่องเที่ยว เยี่ยมชม หรือเข้ามาศึกษาดูงานในชุมชนได้ ชาวชุมชนวัดเลขธรรมกิจ ยินดีต้อนรับทุกท่าน